หอยงวงช้างเลิศสำเร็จแต่เลยบัดที่นี่โบยเขื่อนใหญ่แต่พี่อาย <laughs> แซ่บ มันสุดยอดเลยค่ะมันอร่อยมาก หอยงวงช้างขนาดแท้เหมือนหอยนั่นแหละค่ะ You look at that. หอยงวงช้างยายชมพูจะทำอะไรกับมันไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะไปลวกนะคะว่าเป็นไตยาน คือแบบว่ามันเอาลงจุ่มน้ำร้อนไม่ได้นะคะยายชมพูก็ต้องเอามาลวกอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมลวก1 นาทีนะคะ มันเริ่มหดแล้วเห็นไหม มันหดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธียายชมพูลอกให้ดูนะคะมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะหดโอ้เห็นไหมมันเยี่ยวด้วย <laughs> แล้วก็ลอกขึ้นมาอย่างนี้นะคะไม่ดึงออกมาตัวนี้กินไม่ได้ค่ะเห็นไหม ดึงออกมาเลยค่ะ ดึงออกมาตัวนี้กินไม่ได้จริงๆดึงออกเลยนะคะเห็นไหม ดูหน้ายายชมพูก็รู้ค่ะว่ายายชมพูคิดยังไง <laughs> ดูหน้ายายชมพูก็รู้ว่ายายชมพูคิดอะไร <laughs> ให้มันเยี่ยวอ่ะ <laughs> เยี่ยว <laughs> ดึงค่อยๆดึงมา เห็นชัดไหมคะ โอ้ อันใหญ่แต่พี่อาย <laughs> มันแต่แล้วยายพูจะผ่าให้ดูว่าเป็นยังไง ผ่าท้องชันที่สุดนะคะชันที่สุดว่ามันเป็นอะไรมันถึงตาย มันกินไม่ได้นะนี่ ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น อันใหญ่แต่พี่อาย ดูหน้ายายชมพูก็รู้นะ <laughs> ดูหน้ายายชมพู อย่าคิดลึกนะคะ <laughs> คิดตื้นๆนะคะ นี่คือหอยงวงช้าง ง่ายง่ายง่าย ทีนี้มาลุยกันเลยค่ะเห็นไหม หอยนั่นแหละค่ะ มาอีกแล้วบัดทีนี้มาพร้อม หอยงวงช้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเห็นบ่ลวกแล้วเรียบร้อยทำความสะอาดอีหยังเสร็จเรียบร้อยมากินน้ำกันบัดที่นี่ Come enjoy มีเห็นไหมเลิศสำเร็จแต่เลยบัดที่นี่โบยก่อนอื่นลืม เชียร์เจ้าดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคน เลิศสแมนแตนเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เอาผ้าพาดมาก่อนมาเบอร์เลยสแมนแตนเลย บุย เขื่อนไงแต่พี่อาย <laughs> ถ้าผมเนี่ยเห็นมัน มันออกเข้มๆมันออกเข้มๆ เอาทางไหนก่อนนะ เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนเดี๋ยวเอานี้ก่อน โบกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้นี่ แซ่บ แซ่บแซ่บ อร่อยมากค่ะ มันงืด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  มันสุดยอดเลยค่ะมันอร่อยมาก หอยงวงช้างขนาดแท้ มันงืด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 ค่ะมันรสชาติเหมือน เดี๋ยวก่อนเหมือนหอยนั่นแหละค่ะ อร่อย แซ่บแซ่บ รสชาติมันเหมือน หอยนางรม จริงๆนะคล้ายๆหอยนางรมเพราะเรากินหอยนางรมสดใช่ไหมรสชาติเหมือนนั้นเลย คล้ายๆ แต่มันอร่อยกว่าหอยนางรม จริงๆนะ กินสดๆ สุดยอด กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง น้ำมัน ไหม ไหม เลิศกับมันเลิศ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆอร่อยมากเลย เลิศ สมันจัน กาบมันไงปะ เลิศเลิศเลิศ หืนไงจะพี่อ้าย แซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดสมๆ เผ็ดๆแซ่บ เลิศสมัยตอนนี้ ครั้งแรกที่กินกันนี่ ครั้งแรก อันนี้ติดใจมัน นี่มันกินอะไรบ้าง กินไม่ได้เนาะ ครั้งแรกเลยนี่โอ้แซ่บครับ แซ่บไปนี่ แซ่บมาก โอ้เผ็ดกับเผ็ดแซ่บกับแซ่บ มันแซ่บ ง่ายกว่าหนายายชมพู่อีก เลือดสมันจันเลย มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะหดโอ้เห็นไหมมันเยี่ยวด้วย <laughs> มันเยี่ยวด้วยค่ะไหมเราก็ลอกขึ้นมาอย่างนี้นะคะไม่ดึงออกมาตัวนี้กินไม่ได้ค่ะไหม ดึงออกมาเลยค่ะ ดึงออกมาตัวนี้กินไม่ได้จริงๆดึงออกเลยนะคะเห็นไหม โอ้ ดูหน้ายายชมพูก็รู้ค่ะว่ายายชมพูคิดยังไง <laughs>